มีหญิงต้องมีชาย มีกลางคืนต้องมีกลางวัน มีความสุขต้องมีความทุกข์ สับสนอลหม่านกันไปอย่างนี้ บางทีเรามีความสุขมันก็ไม่มีความทุกข์ บางครั้งมันมีความทุกข์ความสุขก็หายไป ในจิตใจเราก็เศร้าหมองผ่อนปรนกันไม่ได้ วิธีนี้ท่านทั้งหลายนักธรรมะ ต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงของโลก นี่นะโลกเอ๋ยโลกมนุษย์ แสนจะสุดซึ้ง คำว่าโลกแปลว่าอะไรอันหมู่สัตว์ที่เราอาศัยกันอยู่นี่คือโลก อีกส่วนหนึ่ง โลกเอ๋ยที่อยู่ในตัวเราอย่าลืมโลกกายโลกใจ โลกระทมขมขื่น ฝันหวานในค่ำคืนทุกเวลา มีทั้งโลกภายนอก มีทั้งโลกภายใน โลกอันยิ่งใหญ่ก็คือโลกอันหมู่สัตว์ ที่เราจะพึ่งพาอาศัยกันอยู่ในโลกมนุษย์นี้ น้ำจะต้องพึ่งเรือ เสือจะต้องพึ่งป่า โบราณท่านว่าไว้ ชายจะต้องเข้าเปลือก หญิงเข้าสาร โบราณว่า น้ำจะต้องพึ่งเรือ เสือต้องพึ่งป่า อาศัย เราก็จิตคิดดูบ้าง เขาก็ใจ มีความหมายอย่างนั้น แล้วเหตุผล เราอยู่ในโลกมนุษย์นี้คือโลกอันหมู่สัตว์ ที่พึ่งพาอาศัยกันอยู่ระหว่างครอบครัวสามีภรรยา ก็แสดงตัวบุคคลออกมาจากท้องของมารดา ในเมื่อออกจากมาท้องของมารดา แสดงตัวบุคคลเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด มีบริษัทกันต่อไป มีลูกมีหลาน มีงานมีการ ให้ขยายวงแคบออกไปในวงกว้าง ยอมรับความเปลี่ยนแปลงของโลกที่เราอาศัยอยู่นี่ โลกเอ๋ยโลกกาย โลกเอ๋ยโลกใจอยู่ประจำตัวเรา เป็นดึงดูดต่อกันในความดีมีปัญญาสำหรับบุคคลผู้มีเมตตา ผู้มีจิตเป็นกุศลเท่านั้น จึงจะมีอายุมั่นขวัญยืนตลอดกาลประวัติศาสตร์ของโลกมนุษย์นี้อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ไหนเลยละท่านทั้งหลาย โลกหมู่สัตว์ยังเบียดเบียนกัน ไหนโลกกายประจำจิต โลกชีวิตประจำใจ มีความระทมขมขื่นค่ำคืนอยู่ในใจเราตลอดเวลากาล หาความสุขไม่ได้เลย หาความสุขไม่ได้ มีแต่ความทุกข์ระทมอยู่ในจิตใจ โลกตัวนี้ร้ายมาก ไอ้โลกหมู่สัตว์พอจะหลีกเลี่ยงกันได้ ไอ้โลกกายโลกใจนี่หลีกเลี่ยงไม่ออก บอกไม่ได้เลย มันอยู่ประจำตัวใครตัวมัน สร้างขึ้นมา สร้างกุศลขึ้นมา ในเรื่องความเป็นอยู่ของชีวิตนี้มีความสำคัญมาก บางคนก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้แต่ประการใด อาตมามาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสที่วัดนี้ พ.ศ. 2499 ดำรงตำแหน่งแต่งตั้งโดยถูกต้องตามหลักราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2525 ศตวรรษพอดี ที่มาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสในวัดนี้ มีความหมายเริ่มต้นตั้งแต่อุโบสถตามดับมา อย่างนั้นยังไม่ได้สร้างโบสถ์ ก็มีพระบทชัสดุดีท่านญาติพี่น้องทั้งหลายได้มารวมกัน ในปีสำคัญคือวันนี้ มีความหมายเช่นนั้น มาอยู่ดำรงเจ้าอาวาส 2500 2501 มีการที่พึ่ง มีคนหนึ่งคนจีนมาเจิมนี่ พระพุทธเจ้าครับ เด็กคนหนึ่ง ก็บอกอาตมาว่ามีความหมายญาติจะมารวมกันที่นี่ นี่พระพุทธเจ้าหลวงทรงประก อนุโมทนา และจะมีหอประชุมให้ท่านทั้งหลายนั่งอยู่ ณ บัดนี้ จะมีสหายเพิ่มมามากมายในอนาคตการวันข้างหน้าต่อไป ประการที่สาม ก็บอกไว้ชัด บอกว่าจะมีท่านเจ้าคุณอาจารย์ หรือเจ้าคุณสมเด็จโต มีญาติของท่านจะเอามาไว้ในโรงอุโบสถ ในปี พ.ศ. 2530 ดังที่กล่าวเช่นเดียวกัน เหตุการณ์ก็ตรงมาตามหมายดังที่กล่าวแล้วเช่นเดียวกัน ก็ดีในเวลาการต่อมา อุโบสถหลังเก่าก็ชำรุดทรุดโทรม เพราะสมัยเขมรเกี้ยวเป็นต้น บรรดาญาติทั้งหลายก็มาร่วมกันอนุโมทนา เริ่มต้นโดยโบสถ์จะพังในวันพรุ่งนี้ เวลา 3 โมง 45 นาทีแล้ว